ก็สวัสดีทุกคนในช่องด้วยนะครับผม วันนี้ เราก็จะมารีวิวไมค์ BM-800 XTECH หรือ XTier ไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะ เนี่ยไมค์จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งผมได้มาใน Shopee ใน ราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ไมค์ตัวนี้ สามร้อยแปดสิบเก้า บาท BM-800 ถ้าใครอยากซื้อตามเนี่ยผมทิ้งลิงก์ให้นะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ผมจ่ายเอง ซึ่งผมสั่งวันที่ ยี่สิบสี่ วันพฤหัสได้ ยี่สิบหก Friday วันศุกร์นะครับ ได้วันที่ ยี่สิบหก ตอน ประมาณ สิบโมงนะครับ ตอนนี้ ผมใส่ ยู เอส บี Sound Card อยู่ เดี๋ยวผมจะมา ลอง เทียบให้ฟังว่า ถ้าใส่กับไม่ใส่มันจะต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งหน้าตากล่องที่เขาส่งมาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมส่ง ใส่รูปให้ดู ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างในมันก็ ของครบอ่ะ มี pop shield มีฟองน้ำไมค์ มีขาตั้งไมค์ มีไมโครโฟน มีเขาเรียกว่าอะไรอีกอันวะ shock mount เหรอ ไอที่กันสั่นไมค์อะครับ แล้วก็หก อันที่หกก็คือ ยู เอส บี Sound Card นะ มีหกอย่างที่เขาแถมมาให้ในราคา สามร้อยแปดสิบเก้า บาท ซึ่งแม่งโคตรดีเลย สามร้อยแปดสิบเก้า บาทได้ครบอ่ะ เนี่ย โคตรครบ ถ้าใครอยากซื้อตามก็เนี่ยแหละครับ ผมจะมา เนี่ย ผมจะมาลองให้ดูว่าเสียงเป็นยังไง ทุกคนได้ตัดสินใจซื้อกันเอาเองนะครับ ให้ทุกคนลองดูว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมห่างจากไมค์ประมาณ ห้าเซนได้ ประมาณห้าเซน เดี๋ยวผมลองเอาออกดูนะครับ ปึ๊บ ผมเอาออกมาประมาณ ประมาณครึ่งไม้บรรทัดครับ ตอนนี้ สิบห้าเซน ครึ่งไม้บรรทัดตอนนี้ เสียงเป็นไงบ้างครับ อันนี้ผมพูดแบบเบาๆ ปกติเลยครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ สามสิบเซนครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือ สามสิบเซน ทุกคนได้ยินกันอยู่ไหม สามสิบเซน อันนี้ผมพูดธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอาเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินกัน นี่เหมือนเดิม ห้า ห้าเซน แล้วก็ ผมปรับเป็น ปรับเสียงไมค์ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง รอสักครู่ คอมช้า นี่ คลิกที่ไมค์ เลเวล ผมปรับเป็น หกสิบ นะครับ แล้วก็เปิด เอ จี ซี ด้วย แล้วก็ปรับแค่ หกสิบ ถ้า ถ้าปรับ แปดสิบ เก้าสิบ ลองดูนะครับ นี่คือแปดสิบนะครับ จะได้ยินเสียงซ่าเยอะมาก เสียงน้อยเยอะมาก แล้วลองดูร้อยกัน นี่คือร้อย หูแทบแตกเดี๋ยวผมปิดก่อน ผมปิดก่อน มาหกสิบเหมือนเดิม หกสิบเอ็ดนะหกสิบ ประมาณนี้นะครับ คอมผม แล้วก็เปิด เอ จี ซี มันก็จะประมาณนี้ ถ้าไม่เปิด ถ้าไม่เปิดก็ ปรับร้อย เสียงก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ก็นี่ก็คือเสียงจาก ไมค์ BM-800 โดยไม่ได้ ต่อ ยู เอส บี ซาวด์การ์ดนะครับ เสียงจะประมาณนี้ ซึ่ง ผมตั้งค่าไว้ ตั้งค่าไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เปิดก่อน นี่นะ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับ นี่ ปึ๊บ ไมโครโฟน แล้วก็เลเวล ผมตั้งไว้ แปดสิบ แปดสิบ อันนี้ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะ ผมตั้งไว้ แปดสิบ แล้วก็ ยี่สิบ ถ้าเราลอง สามสิบ โอ้ เสียง เสียงน้อยแบบ เสียงน้อยเยอะมาก ดู เสียงน้อย แล้วเราปรับเป็น นี่ นี่ศูนย์นะ ศูนย์ เสียงน้อยมันก็จะ ไม่ค่อยมี แต่ว่าเสียงแม่งโคตรเบาเลย เสียงมันจะเบามาก ถ้างั้นปรับเป็น ยี่สิบ เหมือนเดิม นี่ แล้วก็ตัวช่วยนี้ผม กดไอ้นี่ไปนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้ากดอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู นี่ ผมจะลองกดให้ดู เสียงมันจะแย่มาก เสียงมันจะแย่มาก แล้วผมลองกดอันนี้อย่างเดียว เสียงก็จะประมาณนี้ ก็กดน้อย เสียงมันจะแบบอุ้ยอี้แบบ เสียงมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งผมปรับเป็นอันนี้ดีกว่า นะครับ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือ เสียงจากไมค์ BM-800 นะครับ ดีไหม อันนี้ผมต่อแผงด้านหลังนะ แผงด้านหลังของคอมพิวเตอร์ เสียงน้อยมันก็จะเยอะหน่อย ถ้าจะให้เสียงดีกว่านี้ก็ต้องซื้อ Phantom สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เสียงมันจะดีกว่านี้ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ พอดี พอดีเสียง จิ้งหรีดเสียงอะไร มีคนเปิดทีวีไว้ด้านนอกครับ เสียงมันเลยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียง นี่ เพื่อนๆลองคอมเมนต์หน่อยนะ หน่อยนะ ว่าเสียบ ยู เอส บี กับไม่เสียบ ยู เอส บี มันเป็นยังไง ถ้าเราฟังเสียงแล้วกดตรงนี้ฟังได้นะ นี่ถ้าเราฟังเสียง เสียงมันก็จะสะท้อนแต่ผมขอปิดก่อนนะ เสียงมันจะได้ไม่สะท้อน ถ้าเราจะฟังเสียง อ่า นี่ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า ยู เอส บี Sound Card กับไม่เสียบอันไหนแบบเสียงดีกว่า อันไหนเสียงดีกว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ